โอ้เผลอตั้งไอวอไอวอหมดเลย กะจะเก็บสักหน่อยโอ้ เพื่อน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 ล้มล้มหนึ่ง ใครเนี่ยใครอ่ะล้มสอง เอ้ยตุ่ม อ่ะ ชึบใครเนี่ย อ่ะเรียบร้อย เสร็จ เสร็จแล้ว เสร็จไปสองคิวแบบง่ายๆ ไม่ได้โปรหน้า เราอยู่ในวงแล้ว พ่ออยู่กับฉันใช่ไหม อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น โอ้เราด้วย เราด้วย ทำไมพ่อค้างอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ นู่นพ่อเห็นรถจี๊ปไหมตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะ โอ้โอ้ โอเคมีของอะไรบ้าง อ่ะพอเก็บเลย นี่ไปขี่รถจี๊ปดีกว่า ตรงนี้มีรถจี๊ปด้วยคันหนึ่ง จะไปไหนอ่ะพ่อ
วิ่งหาคนไง
ขึ้นรถไหม ขึ้นรถแล้วจะได้ชนเลย โอเคไปกัน
จะออกนอกวงทำไม
อ๋อผิดทางขอโทษ <laughs> นี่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 คนคนคน
เฮ้ยคนคนคน จัดการมันเร็ว
อย่าคิดว่าจะหนี กลับมา โอเคล้มละ ง่ายแสนง่าย ได้ ice wall มาแล้วหกอันดี ใช่ไหมปืนนี้โอ โอเคไป แต่ว่ามีคนอยู่แถวนี้ใช่ว่านะ ต้องมีคนอยู่แถวเนี้ยขึ้นหัวนั่นไง
อืม
ว่าแล้ว กล้ากล้า กล้าดีนักนี่แน่
ไปยัง
ล้มไปเลย ตายแล้ว
อืม
เฮ้ย
ไม่แย่มาก
<laughs>
เดี๋ยวไม่เข้าเรื่อง
ยังไม่เข้าเรื่อง <laughs> ไปไหมอันนี้ปืนนี้ดีกว่า เป็นสีเหลืองหนึ่งขีดโอเคก็ยังดี ขีดหนึ่ง เออ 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 เออโอ้ โอ้คลิปยาวไปโอ้แค่นี้ก็แล้วกัน สองนาทีแล้ว